แล้วทางหัวใน
สวัสดีครับทุกคน
ต้องต้อง
หลังคาใหม่ เป็นรูปร่าง
ถอดห้องแผ่นไหนนี่ฮะ
เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว ตอนนี้ทีมงานก็มีพี่ดำนะฮะ มีพี่ดีเดย์ มีพี่บานกข้างบน
ดีอันที่ดำเป็นคนตัวน้อยเนาะพี่ดำเนาะ ตัวเล็กอะ
แม่นตัวน้อยแล้วบ่ย่าน
ค่ะปีนป่ายทุกที่เลยค่ะดีค่ะสวยมากๆค่ะวันค่ะ
อันนี้กองเชียร์
ไม่ใช่ อ่ะอ่ะพอดีข้างล่างมันเสียงดังเนาะก็เลยขึ้นมาหลบข้างบนไง
อ๋อ
ตอนแรกนะ
ฝีมือเราโอเคได้แหละเนาะ
ไม่เขาจะว่าสร้างดำของก็เบียร์
ฝีมือเราก็ดีอยู่
เราให้ยานคนตีอยู่เด้อ
โอ้
ก่อนเราสิถอดออกใหม่นี่
พี่อย่างน้องบาเบียบ้างแน่
ไปยังว่า
สี่เหลี่ยมข้างหมู เฮ็ดได้สุดยอดปะ
เออ
เออถ้าเป็นสี่เหลี่ยมจุดตัดแล้วทำน่ะเขาก็ว่าไปอย่างอันนี้สี่เหลี่ยมข้างหมูนะเป็นอะไรที่แบบว่าทำยากมากเลยเนี่ย
แม่น
เออก็ให้ได้ความรู้กัน ไปเวอร์เราไปเวอร์ไปเวอร์
อืม แล้วก็ตาม แต่ว่าอันนี้ให้ตัดทีหลังบ่
ว้าว
อันนี้ไหม
ฮะ
แม่น
แมน
ใส่หลบอยู่
อ๋อ
เราต้องอ่ะใส่รูปเรือไว้ก่อน
อ๋อ
พี่ขวัญสวัสดีค่ะติดตามตลอดแต่พี่ไม่ค่อยได้คอมเมนต์นะคะ พี่ขวัญ อายุไทยนะ ไว้พี่ชาชาพอแล้ว ภาษาที่กับที่หันห้อง สวัสดีแจ็คกี้นะจ๊ะ คุณผู้ประสงค์จ้านะคะ
มีแต่สร้าง เออ แต่ว่าเย็นกว่าเก่าเด้เนาะ
วันนี้เออเย็นสิคะเพราะว่าแดดมา
มันมีหลังคาด้วยเหรอ
เออ
มันมันไม่ถึงเรา อ่า
แน่มันเย็นเลย
เซ่ขอบคุณค่ะ เซมาเป็ด ถึงมากกันได้พูดในคลิปสองคลิปแล้วก็ลงไปเนาะ
อืม อาบน้ำไปเด้อมื้อเช้าไปเด้อ
อ่า สงสัยพี่นกนะ
อืม
ให้พี่นัทหรือว่าน่าจะเป็นพี่นัทเอาที่นั่งบ่
โอ้ย
ขอบคุณคุณลำยวนนะคะ
อันนี้พับ สิได้จัดพับบ่มื้อแลงนี่
ติดค่าค่ะโอ้ยติดกระเบื้องอยู่
ดีเจใช่ไหมใช่ดีเจว่าเออมื้อแลงนี่
ติดกระเบื้องโอ้ยอย่าเฝ้าเฝ้าติดกระเบื้องนี้มาเรียกก้อนห่อ
อยู่กับเบื้องแล้วมั้ง
คือปูกระเบื้องอย่างนี้นี่
กระเบื้องหมดแล้ว
มาต่อยกันเด้อ
เออแต่เบียร์บ่เคยปูเด้ แต่มันปูเนี่ยมันติดติดซื่อไหม
ว่า ฮะ
มันก็ติดซื่อแม่นบ่
เออขึ้นมาติดตอนแรกเขาก็เอ็นแห่งขึ้นมันเรียกเรากันเนี่ย เออค่อยเอ็นบ้านพี่ฉีดเนี่ยไม่ธรรมดาเด้มันมันจะเป๊ะเป๊ะเป๊ะดูดิ
อ๋อ แม่นบ่ บ่
เอาเอามาเองขึ้นเลย
อันน่ะ เอ็มร้อยเลือกขาวขาว
โอ้ย คนเราให้กินเนาะกินน้ำสดนะโอ้ยมาเบียร์ยังไม่ใช่นี่ ขาวขาวๆซะโอ้ยนะคะหน้าไม่ให้สำหรับสี่สิบดีกรีเนาะนะคะถ้าแล้วให้อ่ะสาโท
อืม นี่
น้องก็ฟังเขาย่างมาสั่นนะคะ เอาเบียร์มานะคะข้าวฟ่างนะคะตอนนี้มาข้าวฟ่างไปไหนเอ่ยนะคะ
อื ม โอ้ ทุกคนมีฝีมือเด้แหละเนาะในการเฮ็ด
อ่า
บ่ธรรมดาเดะนี่
อ่า
ผัดกันย่องเนาะสวัสดีป้าเล็กค่ะ
ย่อมใส่ใจขนาดเนาะ
เอาอีหลีเดะ มีฝีมือไปอยู่ไสก็บ่อดตายเดะอ้าย
เนาะ
ถ้ามีฝีมือน่ะเฮ็ดเป็นน่ะ แต่เราบ่เลือกงานบ่เอื้อยเนาะ
แมน ทุกวันนี้เลือกไม่ได้หรอก
ก็คือ เขาเรียกว่าฝีมือ
อ่า อ่าเราไม่ควรจะเลือก
ถ้าคนเรามีดีในตัวนี่อยู่ไสบ่ต้องย้าน
ควร อืม ตอนที่เก่าเหรอย่าเจ้าบุจ้างมา ตอนนี้
คันเอามีฝีอยู่ในมือนี่
ไปหาหมอ
แมนไปพาอันบ่
โอ๊ย
<laughs> อันนั้นฝีในมือ
อ๋อ
อุ้ยแต่ละคน
อันนั้นฝีในมือแต่ว่านี่ฝีมือ พี่นกก็มีฝีมือ กรีดยางก็เป็น กรีดยางก็ได้
มีมุกมาเนาะ มาทานกาแฟส้มตำก๋วยเตี๋ยวค่ะพี่นะคะ
แล้วก็อิหยังอีก
ค่ะข้างทางเสือนะคะ
แต่สิรอฟังข่าวดีอ้ายนกอยู่นี่นะ ข่าวดีอัน อันนั้นนะ เห็นผู้สาวบ่ได้โทรหาวับโลดว่านี่ วิดีโอคอลพู้นเด้อโทรหาน่ะ บัดยามเราโทรหาเพิ่นนะบ่รับสาย
เออ
บัดยามโทรหาคนอื่นนะบึดเดียว
พ่อพ่อผู้ใดนี่ว่าผู้ใดนี่
เนี่ยเราให้อ้ายนกนี่
อ๋อ
ลิ
กระทบ
มันมันกระทบนะ
บ่เดี๋ยว
ไม่ได้ถามเนาะ
บ่แต่อ้ายยังรับสายอยู่ยังโทรกลับอยู่แต่อันนี้เงียบกริบ
เออ
แล้วแต่อารมณ์อะ
ไม่รับแล้วก็ไม่โทรกลับมา
<laughs>
มีแบบนี้นะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
บ่แล้วแต่อารมณ์เราเดะ ถ้าเลาอารมณ์ดีเลาจะโทรกลับมาทันที
ได้บ่ได้บ่
อ่าทุกคนก็ เริ่มเป็นรูปร่างแล้วทุกคนนี่หลังคา อ้าว พับใหม่พับใหม่ อ่าโอเคทุกคนได้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับอาเมียด้วยนะครับท่านสวัสดีครับ